หนึ่งสอง หนึ่งสองโอ้ยสวยมากเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ค่ะอยู่ที่โรงแรมวังใต้ค่ะ แล้วก็จริง ๆ พอเราดูตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ พอเราดูตรง <laughs> ลูก พอเราดูอย่างนี้เราไม่คิดเลยเนาะว่าจะเป็นในเมืองค่ะ จะเป็นสวนเมืองของจะเป็นใจกลางเมืองของสุราษฎร์ธานีนะคะ แต่นี่คือใจกลางเมืองค่ะ ใจกลางเมืองที่โรงแรมวังใต้นะคะ ยังคงมีสวนแบบ garden สวยมาก แล้วก็ในวันนี้ที่สุราษฎร์ไลฟ์นาวพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามีเทศกาล Drink and Barbecue ค่ะคุณผู้ชม มีเครื่องดื่มจากลีโอค่ะ ให้คุณผู้ชมได้แบบว่า ดื่มกันท่ามกลางสวนสวย สวนธรรมชาติแบบ ริมคลอง ริมแม่น้ำตาปีเนี่ยค่ะ แล้วก็มีอาหารนะคะให้เราได้แบบอร่อยอร่อยกัน เย็นๆกับส้มตำส้มตำกับคนไทยนี่คู่กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้กับแม่ครัวแบบว่าออกมาทั้งครัวเลยไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้นี่คือแม่ครัวตำมือหนึ่งเลยแล้วคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้กำลังตำอะไรคะ
เป็นส้มตำคอหมูย่างค่ะ
โอ้ แค่ได้ยินชื่อก็บอกว่า ส้มตำคอหมูย่างนะคะ ค่ะนอกเหนือจากเมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวถามพี่เลยว่ามีเมนูอะไรอีกคะ
เกลือค่ะปลาย่างเกลือแล้วก็ไก่ย่างตะไคร้
ค่ะ แล้วก็
ก็มีบาร์บีคิวค่ะ
signature ค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็น Drink and Barbecue ก็แน่นอนจะต้องมี Barbecue แน่นอนนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมที่กำลังติดตามสุราษฎร์ไลฟ์นาวอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ อยากจะบอกต่อๆกันไปนะคะ สวนใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีของโรงแรมวังใต้นะคะ กับเทศกาล Drink and Barbecue ที่เราอยากจะ recommend ราคาเป็นกันเองมีแม่ครัวกระซิบมาว่าราคาเป็นกันเองค่ะ แล้วเห็นไหมคะท่ามกลางสวนสวย สวนธรรมชาติสนุกสนานธรรมชาติสวยงามแล้วนะคะ เรื่องของ เพลงค่ะก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมที่อยากจะ relax นะคะ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาได้นะคะที่ เทศกาล Drink and Barbecue ของโรงแรมวังใต้นั่นเองค่ะ วันนี้เปิดวันแรกนะคะ คือตั้งแต่ 16 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะจัดเรื่อยไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะ เรียกว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าในเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะถึงที่เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนี่ยค่ะ เราก็กลับบ้านใช่ไหมคะ หลาย ๆ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็กลับมาบ้าน ก็อยากจะให้พาครอบครัวเข้ามาในเทศกาล Drink and Barbecue ของโรงแรมวังใต้นะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศดีมาก อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ อันนี้เป็นโซนศาลาท่าเรือสวัสดีค่ะ อันนี้โซนนี้เรามีอะไรเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าที่จะมาบ้างคะ
มีพิเศษมีไหมครับ
อ่า
มีพิเศษ
อ๋อก็เป็นจุดชมวิวริมแม่น้ำนะคะสามารถชมวิวริมแม่น้ำได้
อ่าฮะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปด้วย
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็น viewpoint ของสุราษฎร์
ใช่ค่ะ
ก็คือมาดื่มเครื่องดื่มมาดื่มเครื่องดื่มมาทานบาร์บีคิวมาทานเมนูหลากหลายอะไรบ้างนะคะน้องมุก
ใช่ค่ะ เราก็จะมีไก่ย่างตะไคร้นะคะคอหมูย่างนะคะ
อ่าฮะ
ปลาทับทิมเผาเกลือนะคะ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะปลาจิตรลดาทอดยำมะม่วงไส้กรอกอีสาน
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเรียกว่าเมนูที่เราแบบว่า
ก็
ทานกับเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะเป็นเมนูที่มันจะมีกันกับเครื่องดื่ม
แซ่บ
แซ่บอีหลี
<laughs> อันนี้เทศกาลนี้จะถึงเมื่อไหร่นะคะน้องมุก
วันที่ 30 ค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ 11 เมษาถึงวันที่ 30 เมษาค่ะ
นะคะในบรรยากาศที่แบบอยู่ในสวนแล้วก็ริมน้ำริมแม่น้ำคือเราไม่รู้เลยตอนแรกที่เปิดมานี่เราไม่รู้เนอะว่าตรงนี้คือวังใต้สวยมาก
ค่ะ สวยค่ะ
โอเคขอบคุณน้องมุกด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวค่ะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศกันต่อนะคะอันนี้ก็คือมานั่งดื่มแล้วก็นั่งแบบว่า
ค่ะ
เห็นไหม ชม viewpoint ของสุราษฎร์ธานีนะคะที่ศาลาท่าเรือของโรงแรมวังใต้สวัสดีพี่วินัยด้วยค่ะสวัสดีพี่ด้วยค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เฮ้ยมีนางฟ้ามาด้วย
<laughs> เอาเอลซ่ามาด้วยค่ะนี่ขอสัมภาษณ์หน่อยพี่บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ อ๋อนึกว่าแม่
โอเคเลยครับ วันนี้เห็นเป็นวันแรกนะครับบรรยากาศดีมาก มาตั้งแต่4
ค่ะ
โมงเย็นเลยนะครับ
อ๋อฮะโอ้โหพี่มา4 โมงเย็นแล้วสุดยอด
กินเบียร์ไป5 เหยือกแล้วครับ
อ่าฮะ
ยังไม่เมาเลยบรรยากาศดีเลยชดเชยกับแก้มได้เลย
สุดยอดนะพี่นะ
ครับผม
พี่ฝากพี่วินัยดูกล้องฝั่งโน้นนะฝากพี่วินัยแบบเชิญชวนคนสุราษฎร์แล้วก็ทุกๆท่านที่แบบดูไลฟ์นี้นิดนึง
อ่ะมานะครับอย่าลืมนะครับมาที่วังใต้นะครับ วันนี้มีเปิดใหม่ครับโซนเขาเรียกอะไรฮะโซนริมน้ำ
ศาลาท่าเรือค่ะ
นะครับ มีอาหารอร่อยครับ
เทศกาล Drink and Barbecue
ครับวันนี้มีทั้งบาร์บีคิวมีเบียร์สดนะครับ วันนี้กินไป5 เหยือกยังไม่เมาเลย เพราะว่าบรรยากาศดีมากนะครับตบมือให้วังใต้เลยครับ
อ่าฮะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วินัยนะคะพี่ฝากอะไรหน่อยไหม
ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นบรรยากาศเดียวที่เราจะ
ยังหาได้อยู่ธรรมชาตินะคะ
หาได้อยู่ครับ ชิลๆและนั่งสบายๆก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณพี่ๆมากเลย
ครับผมครับ
คร
นะคะขอบคุณทุกัท่านค่ะ
บไหว้พระไหว้พระ
<laughs> อย่างที่บอกคุณนะคะที่นั่งก็แบบว่าสบายนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางโรงแรมวังใต้ก็เตรียมพร้อม ตรงนี้เป็นศาลาท่าเรือนะคะซึ่งเตรียมพร้อมตรงนี้ค่ะให้กับลูกค้าหรือว่าให้กับทุกท่านนะคะได้มา relax นะคะในช่วงเย็นถึงในช่วง 16 นาฬิกาถึง เที่ยงคืนของทุกวันนับจากวันนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมที่เห็นไลฟ์แล้วนะคะ เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ แวะเข้ามา ผ่อนคลายพักผ่อนกับเทศกาล Drink and Barbecue จากโรงแรมวังใต้นะคะ คือนั่ง relax ท่ามกลางธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าธรรมชาติแบบนี้เรายังหาได้อยู่นะคะที่โรงแรมวังใต้นะคะ โอเค เดี๋ยวต้องไปแบบว่าต้องไปชิมฝีมือแม่ครัวนิดนึง เพราะว่า <laughs> น้ำลายสอมากเลยทีเดียวค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเมนูมีเยอะเลยทีเดียวค่ะ ก็ย้ำว่า 16 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันหลังจากนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ จะพามาเป็นครอบครัว มาคนเดียว มาเป็นคู่ หรือว่ามาเป็นยังไงก็ตามแต่นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ มาได้เห็นไหมมากับลูกลูกก็จะบอกอย่างเงี้ยลูกอยากทานเอาอันนี้เอาป๊อปคอร์นค่ะ เท่าไหร่คะ ได้ค่ะมาแบบชิลมากคุณผู้ชมแบบมาสัมผัสบรรยากาศแบบชิลเหลือเกิน ซึ่งแบบค่ะก็ไม่รู้จะบรรยายคือให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าบรรยากาศแบบว่า สุดยอดมากนะคะ มาค่ะ จะยังไงก็ตามแต่เชิญชวนเลยนะคะกับเทศกาล Drink and Barbecue ที่สวนนะคะ garden ของโรงแรมวังใต้ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมาได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียว อร่อยไหมคะ โอเค เขาว่าค่ะต้องไปแบบว่าขอตัวแบบพาลูกไป เล่นในสวนพร้อมกับหาอะไรทานกับเทศกาล Drink and Barbecue ในวันนี้แล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกสนมาก ไปก่อนนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.